สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนและชาวลัคนามีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ในคลิปนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวง ซึ่งเป็นดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีกไม่กี่วันเราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ดีไม่ดี มีอะไรต้องระมัดระวังหรือเปล่า เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ อะไรที่ดีก็รับกลับไป หรือสิ่งที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าไปคิดมาก ดวงดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะจะเป็นไพ่แปดไม้เท้า เป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะ ทำอะไรก็ดูดี ทำงานดี ทำงานเก่ง จนได้รับคำชมอาจจะมีข้อเสนอดีๆในเรื่องของการทำงานที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณก็ได้ ก็ขอให้ตอบรับในทุกๆโอกาสนะคะ ที่จะนำพาคุณนะไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ไพ่ซันโชคลาภกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนแล้วนะคะ จะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นนะ หรือสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ก็กำลังจะส่งผลดีนำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่ก้อนโตทรัพย์สินที่คุณปรารถนานะก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ ประตูแห่งโชคลาภประตูแห่งความสำเร็จกำลังเปิดรับคุณแล้ว เป็นปีที่คุณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ มีสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆมากมายนะที่จะทำให้คุณมีความสุข มีกำลังใจ แล้วก็ทำให้มีมีพลังในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วย Queen of Pentacles นะคะ โอ้ ค่อนข้างดีมากๆนะ เรื่องเงินนี่หายห่วงกันเลยนะคะ หาเงินเก่งด้วยนะ เป็นปีที่จะมีการเงินมั่งคั่งร่ำรวยนะ ดวงการเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ Temperance เป็นปี ที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายเรื่องนะงานที่อาจจะมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามา ที่ทำให้คุณต้องใช้ความสามารถใช้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ เป็นงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงนะแต่ก็ไม่ไม่ยากเกินความสามารถถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจสักอย่าง หรือมีเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะนะโยกย้ายที่ทำงานเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้น แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยนะคะ หนึ่งถ้วยนะเป็นไพ่ ของความสุขนะคะ ความสุขความสมหวังนะที่กำลังจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนแล้วนะคะ สิ่งที่คุณหวังมันกำลังจะเป็นจริง มันกำลังจะประสบความสำเร็จ หรือเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆกับคนรอบข้างก็ได้นะคะเหมือนถ้าเรามีปัญหาไม่เข้าใจกันกับใครนะทะเลาะกับใครก็ถึงคราวที่ได้ปรับความเข้าใจกันแล้วก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่ง หรือคนรอบตัวคุณนะคะในสังคมที่คุณอยู่คอย support คอยช่วยเหลือใจดีกับคุณมากขึ้นนะเหมือนคุณได้ได้รับพลังบวกดีๆจากคนรอบข้าง ก็พลอยทำให้คุณมีความสุขมีพลังบวกในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้น บางทีความสำเร็จที่คุณปรารถนานอกจากจะมาจากตัวของคุณแล้วนะคะ การที่คุณได้รับกำลังใจที่ดีนะจากคนรอบข้าง ได้รับแรงสนับสนุนที่ดี ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เก้าถ้วยเกิดความสบายอกสบายใจมากขึ้น เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์รู้สึกกังวลนะหรือไม่สบายใจต่างๆเนี่ยมันก็กำลังจะจบสิ้นไป แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นความสุขกายสุขใจนะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นด้วยนะคะเนี่ยไพ่เก้าถ้วยเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ มีความเป็นอยู่ที่สงบร่มเย็นมากขึ้นนะคะ ความวุ่นวายในชีวิตมันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้น คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นนะคะ หรืออาจจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบที่มีความเหมาะสมกับคุณมากขึ้น ชาริออตนะคะ ความอดทน ความพยายามมันไม่เสียเปล่ากำลังจะส่งผลดีกับชาวราศีมีนแล้วนะคะ ในปีที่ผ่านมา สิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมาอย่างยาวนาน จะเลิกทำก็หลายครั้งนะคะ เพราะว่ามันก็สร้างความเหนื่อย สร้างความท้อแท้ แต่ความใจสู้ของคุณนั่นแหละนะที่ไม่ละทิ้งความตั้งใจไม่ละทิ้งความพยายาม สิ่งนั้นมันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะในปีหน้านี้ก็ได้นะคะ เหมือนสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำตลอดในปีที่ผ่านมา มันจะส่งผลดีถึงปีหน้าด้วยนะคะ ปีหน้าก็เตรียมนะต้อนรับสิ่งดีๆ ความสำเร็จที่คุณปรารถนานะคะ การเดินทางในเส้นทางชีวิตที่คุณได้เลือกนั้น มันกำลังจะส่งผลดี แล้วก็จะบ่งบอกได้ว่าคุณกำลังมาถูกทางแล้ว แล้วก็ในเส้นทางนี้ก็จะ ชักนำให้คุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ มีโอกาสคว้าเงินนะไพ่สองเหรียญนะคะ จะได้เงินตามที่หวังนะเป็นปีที่เงินจะเข้ามารัวๆตลอดทั้งปีเลยก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะมีการจัดระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินที่ดีขึ้นก็ได้นะในปีที่ผ่านมาอาจจะมีบ้างแหละนะคะ ที่ใช้จ่ายเงินเกินตัว หรือใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่ที่เรารู้สึกแบบเสียดายเงินน่ะ ประมาณว่าไม่น่าจ่ายไปเลย ไม่น่าซื้อมาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีสติมากขึ้นนะในการใช้จ่ายเงิน แล้วก็เป็นปีที่คุณจะหาเงินได้เก่งด้วยนะคะ หยิบจับอะไรนะก็มีอ่าเป็นรายได้นะ เป็นเงินที่คุณปรารถนานะคะ Judgment นะ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การรอคอยอะไรบางอย่าง มันกำลังยุติลง แล้วก็จบลงที่ความสุขความสำเร็จนั่นเองนะ มันก็เป็นผลมาจากการกระทำด้วย ก็อย่างที่กล่าวไปว่าถ้าในช่วงที่ผ่านมาคุณขยันมีความอดทน คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมา สิ่งที่เราทำเหมือนได้รับการตอบสนองที่ดีกลับมาด้วยนะคะรวมถึงบางคนอาจจะอาจจะกำลังรอคอยความเรื่องของคำตอบความสัมพันธ์นะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ รอคอยเรื่องงานก็จะได้งานนะ รอคอยเรื่องเงินก็จะได้เงินตามที่คุณต้องการด้วยนะคะ Page of Wands เป็นปีแห่งการบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆที่มันจะส่งผลดีนะ คุณอาจจะได้ทำอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะได้ได้งานเพิ่มก็ได้นะ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทำให้มีลู่ทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้นด้วย หรือเป็นปีที่คุณค่อนข้างจะมีไฟ มีพลัง มีเป้าหมายใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะ ก็อยากจะสร้างความก้าวหน้า สร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณ หากช่วงปีที่ผ่านมา คุณอาจจะหมดไฟ หมดพลัง หมด passion แต่ปีนี้เหมือนคุณจะมีพลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมามีไฟ มีความกระตือรือร้นนะอยากจะสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณมากขึ้น อาจจะได้เจอสิ่งที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของเงินในเรื่องของอาความสำเร็จก็ได้ อาจจะได้รับ เหมือนเป็น passion ใหม่ๆ แรงบันดาลใจดีๆจากใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความกระตือรือร้น อยากทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ ก็จะเป็นปีที่นะการบุกการลุยการทำอะไรใหม่ๆ ที่มันจะส่งผลดีเฮงปังมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับสื่อออนไลน์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ เป็นพนักงานขายเป็นเซลล์นะคะนะก็จะสามารถปิดยอดขายได้ จะมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้น หรือลูกค้าเก่านะที่อาจจะขาดการติดต่อไปอยู่ๆก็ทักกลับมาซื้อสินค้าของเราก็ได้นะคะ ก็เหมือนจะได้รับความเมตตากรุณาได้รับโอกาสดีๆที่คุณสมควรจะได้ แต่ถ้าไม่มีโอกาสที่ดีหยิบยื่นเข้ามาตัวเรานั่นแหละนะที่ต้องไขว่คว้าโอกาสด้วยตัวของคุณเอง โชคชะตาก็ส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วย support แต่ถ้าเราไม่พยายามไม่แสวงหานะโอกาสที่ดีมันก็คงจะมาหาเราได้ยากนะคะ ก็ขอให้ขยันนะมีความเพียรพยายามตั้งใจซื่อสัตย์กับตัวคุณเอง ซื่อสัตย์กับหน้าที่การทำงานนะชีวิตก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะก็มีดวงที่จะหายโสดสูงมากๆ เป็นปีที่คุณจะเป็นที่สนใจนะคะ มีเสน่ห์นะมีแต่คนอยากจะมารู้จักกับเราอยากเข้าหากับเรา ซึ่งเราก็ต้อง มีสติในเรื่องของความรักด้วยนะจะไปใจอ่อนให้ใจกับใครง่ายๆนี่ก็ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีเข้ามาหลากหลายคนนะก็ต้องใช้สติในการสแกนคนให้ดี ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจเจอคนที่ใช่ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างที่ต่างแดนก็ได้นะคะ อยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศ แต่ว่าความห่างไกลหรือความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะบุพเพสันนิวาสก็จะนำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกันนั่นเองนะคะ เหมือนเป็นจังหวะแบบตกตกหลุมรักก็ได้นะเจอกันคุยกันก็ก่อเกิดเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกัน หรืออาจจะเป็น จากเพื่อนนะคะจากคนในครอบครัวที่แนะนำให้รู้จักกันก็ได้นะมันถึงคราวที่อาจจะเกิดเรื่องของความรักดีๆเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะก็เป็นคู่ที่มีความสุขมากๆ คู่ไหนที่คบหากันมานาน ก็อาจจะถึงคราวที่ตกลงปรงใจลงเอยที่จะสร้างครอบครัวที่ดีร่วมกันนะคะ อาจจะมีการพูดคุยถึงเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงาน หรืออย่างน้อยๆก็อาจจะพากันไปเปิดตัวก็ได้นะ ไปเปิดตัวกับเพื่อน เปิดตัวกับครอบครัวพากันไปทำความรู้จักครอบครัวของแต่ละฝ่ายก็ได้นะคะก็จะมีความชัดเจนนะในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นทำให้คุณสองคนต่างมั่นใจนะซึ่งกันและกันมากขึ้นด้วยนะคะก็จะเป็นดวงความรักที่มันดูมีอนาคตที่สดใส มีชีวิตชีวามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องของสุขภาพนะอย่างแรกเลยก็คือระวังเรื่องของอาหารการกินด้วยนะอาจจะทานเยอะด้วยนะคะบางคนแบบทำงานดึกนะพอทำงานมากมันก็เกิดอาการหิวนะก็จะพลอยทำให้น้ำหนักเพิ่มได้ง่ายแล้วก็โรคอ้วนก็อาจจะตามมาด้วยนะคะก็อย่าปล่อยให้อ้วนนะเพราะว่าโรคอ้วนเนี่ยมันก็นำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บมากมายเลยนะคะก็เอาแบบทานพอประมาณนะอย่าทานมากเกินไปอ่าแล้วก็ระวังเกี่ยวกับระบบท้องนะคะลำไส้นะเกี่ยวกับกระเพาะอาหารอาจจะมีแบบปวดท้องกรดไหลย้อนนะลำไส้ไม่ค่อยดีแล้วก็พวกระบบขับถ่ายต่างๆด้วยนะก็อาจจะท้องอืดท้องเฟ้อนะคะหรืออาจจะเรื่องของระบบขับถ่ายก็ต้องระมัดระวังด้วยไม่มีใครจะดูแลสุขภาพร่างกายของเราได้ดีเท่ากับตัวของเราแล้วนะคะก็เป็นสิ่งที่นะอยากจะสื่อเตือนกับชาวราศีมีนนะคะก็เป็นเดือนอเป็นปีนะที่คุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การทำงานจะมีโชคใหญ่เข้ามานะคะโชคใหญ่ก็อาจจะมาจากงานของคุณมาจากสิ่งที่คุณลงมือทำนั่นแหละนะรวมถึงอาจจะเป็นโชคลาภที่มาจากการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันจะสร้างโอกาสที่ดีทำให้คุณประสบความสำเร็จก็ได้นะคะรวมถึงสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนามันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาเฮงปังต้อนรับปีใหม่กันทุกๆคนเลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ